ฝนตกแบบตกหนักตลอดทางที่เรามาเลย เครื่องบินก็คือแบบ turbulence ตลอดทางเรียวๆนะคะ มาถึงก่อนเวลาแล้วก็ฝนตกหนักมาก front ยังไม่เปิดจ้ะ ดูทุกคน สวยมาก และแน่นอน GetAway มา พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วจ้ะ
เด็ดมากบอกเลยว่าถ่ายบนต้นไม้ค่ะ
ถีบแรงด้วยผมกบกูอะจริง
Oh, eh, oh. I dove into the deep end, 'cause I thought I could swim. But we break up every weekend. Was it gonna
Good morning ค่ะ เช้ามาก
Good morning ครับ
ง่วงมาก
งุย ไม่ได้งุยนะงุย
<laughs> ง่วงมาก ไฟเช้ามากนะคะวันนี้
ใช่
ก็อาจจะเปิดแบบ เนิบๆเรียวๆ วันนี้เราจะไปไหนกันจ๊ะ
ไป Phuket ครับ
บ้านหลังที่สองของเรา
ใช่ย้ายไปได้ย้ายไปแล้ว
ไม่พูดเยอะละง่วง
เออ
เจอกันที่ Phuket นะจ๊ะ
เดี๋ยว
ถึง Phuket กันแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าฝนตกแบบตกหนักตลอดทางที่เรามาเลย เครื่องบินก็คือแบบ turbulence ตลอดทางเลยนะคะ แต่ก็ทำอะไรเราสองคนไม่ได้เพราะว่าเรา
หลับ
หลับค่ะ ไปเจอกันไม่ไหวแล้วง่วง หันมายิ้มด้วยสิ ไหนบอกว่าจะเอา elegant ไง หันมาเล่นทำไม เปิดยังอะปี เรียวๆนะคะ มาถึงก่อนเวลาแล้วก็ฝนตกหนักมาก front ยังไม่เปิดจ้ะ
โอเค
<laughs> เรียวไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ รอพี่แป๊บนึง เดี๋ยวรอดูกัน ฝนตกอีกแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากทุกคน อันนี้คือ front นะคะ หรือว่าล็อบบี้ของโรงแรมนั่นแหละ ดู ข้างล่างจะเป็นกิมมิคของที่นี่เขาจะเป็นทรงแบบบ้านต้นไม้แบบนี้เห็นปะด้านล่างจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟสด ดีมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า front สวยมาก front สวยจริงๆ บรรยากาศก็คือดีมากๆนะคะ โอ้ยใครมา Phuket อยากจะบอกว่าที่นี่เป็นที่พักที่แบบแนะนำมาก และตอนนี้นะคะเราถึงที่พักของเรากันแล้วนะคะ คืนนี้เนี่ยเราเข้าพักกันที่ AKRA Collection Layan ที่นี่นะคะจะเป็นวิลล่า2ชั้น เดี๋ยวตามเข้ามาดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ แค่ประตูก็อลังการแล้วทุกคนตามมา ว้าว โอ้โห สวยมาก ที่วิลล่าของเราก็คือจะมีพูลวิลล่าส่วนตัวไปเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมี sun bath ให้ ดูสิ จะมี shower ตรงนี้ให้ด้วยนะทุกคน ก็คือเราขึ้นจากน้ำอะเนาะ แล้วเราก็อาบตรงนี้ได้เลย ที่สำคัญคนที่มากันแบบเป็นครอบครัวนะคะ สามารถเปิดอีกห้องเพื่อที่จะ connect กันได้ด้วย เรียกว่าปาร์ตี้กันได้เต็มที่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า แล้วตรงนี้ก็คือกระจกก็นี่ดูดิ มันจะ open แบบเนี้ย สวยมาก ก็คือคุณสามารถที่จะลงสระได้เลยเอาง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นโซน living นะคะ นี่ น่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆโต๊ะกินข้าวเนาะ น่ารักมากทุกคนดู ขออนุญาตเก็บนาฬิกา นี่ แล้วตรงนี้ก็จะมีมุมครัวให้นะคะ บวกกับห้องน้ำนะคะ ตามขึ้นมาดูชั้นบนกันดีกว่า อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นวิลล่า2ชั้น อุ้ยบันไดตกแต่งสวยมาก และอันนี้นะคะก็คือชั้นที่2นะคะของวิลล่าที่นี่ ดูทุกคน สวยมาก และแน่นอน Get Away มา นุ่มมากเธอ ดีมาก โอ๊ย ดีมาก ดูดิวิวตรงนี้คือเห็นชัดมาก เห็นวิวทะเลเลย โอ้ยทะเล Phuket ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นโซน toilet นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม อ่าง ตู้เสื้อผ้า ก็จะมีบีดแบดอะไรให้ครบนะ และที่สำคัญ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของที่นี่นะ ที่ถือว่าเด็ดเหมือนกัน นี่เลย คือวันที่เรามาฝนตกนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นก็อาจจะเปียกนิดนึง ดูเลยทุกคน สวยมาก มี sun bath ให้ด้วย ดูดิ นั่งถ่ายรูป คือต้องมา พูดเลยว่าต้องมา ดีมาก อย่าลืมมาพักกันนะคะ ที่นี่ AKRA Collection Layan ที่นี่ก็จะเป็นวิลล่า2ชั้นเหมือนที่บอกไปแล้วนะคะ การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์บูติกทั้งหมดเลยนะคะ บูติกผสมโมเดิร์น มีความรู้สึกว่ามันสวยมาก วิวก็สวยมากๆชั้นบนนะคะ ที่สำคัญตอนนี้จัดโปรโมชั่นถูกมากๆ ทุกคนคือถูกมากจริงๆ และที่สำคัญถ้าใครจะมารีบๆจองนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยวิลล่าเนี่ยมีแค่ไม่กี่หลังเท่านั้น เดี๋ยวเราจะใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้ หรือว่าสามารถเข้าไปติดตามในเพจ Get Away วัยรุ่นหนีเที่ยวก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูมุมอื่นๆของโรงแรมกันดีกว่าบอกเลยว่าที่เนี่ยมีจุดเด็ดๆหลายจุดมากๆที่ต้องไปทำคอนเทนต์ตามไปดูกันเลยจ้ะ ตอนนี้เราจะพามารับประทานไฮทีกันนะคะพร้อมยังคะ
ใช่ พร้อมแล้วจ้ะ
เด็ดมากบอกเลยว่าทานบนต้นไม้ค่ะตามมาเลยจ้า
Yeah. If I could go back just for a night, I would see the future and I make it alright. Oh, darling, if life was a movie, I'd hit rewind. Yeah. Imagine if I knew how to turn back time. Imagine if I never
คือจะเป็นโซนแบบเขาวงกตเลยทุกคน
อืม
ตามมา สวยมาก ต้องมากันนะไม่มีใครรู้ว่าภูเก็ตมีแบบนี้นะคะ
messed up. Imagine if we never even broke up. Imagine if I had the power to control the voices in my head and I could tell them all to shut the fuck up. Yeah. Imagine if I never told a lie. Imagine if I knew how to always get it right. Imagine if I wasn't such a coward and I had the courage hidden somewhere in my heart to look you in the eye. Yeah. If I could go back,
คาราเมลแล้วก็
just for a night, I would see the future and I make it alright. Oh, darling, if life was a movie, I'd hit rewind.
กินแล้วนะคะ
กินแล้วครับ
อันนี้เค้กส้มพี่เขาแนะนำไปแล้ว เดี๋ยวชิม
มาม่าเลยนะ
อร่อยมาก
I'd hit rewind. Yeah. Imagine if I knew how to turn back time.
ดีครับ อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นวานาลีหอมค่ะจะเป็นกาแฟน้ำผึ้งคาราเมลค่ะ
อ๋อเป็นตัว
มัน
signature เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูดัดแปลงมาจากตัวลูกอมอะค่ะแล้วก็ให้มาอยู่
ร้านชื่ออ่านออกเสียงว่าอะไรนะคะ
วานาลี
วานาลี
วนาลี
ค่ะเป็นป่า
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ชอบ ชอบกลิ่นคาราเมลโดดมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. Oh, I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need Somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
Will you trust I'm honest when they're telling lies? Can you see what I'm not saying through my eyes? All I know is love with you is real. It's different from anything that I thought I'd feel. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst.
ซ้ายเหมือนเดิมค่ะ แล้วเขาจะไปตรงไกลๆท้องฟ้านะ
ถีบแรงด้วยผมกบด้วยจริง
ใครชอบคลิปหน้าก็จะแกล้งแบบนี้อีก
ไม่เอา
And every time I think of you, it's taking me back there, taking me back there. And it feels like summer. And it feels like summer. Oh, it feels like summer. Oh, it feels like summer. Live for the long night.
และตอนนี้เรากำลังจะออกจาก AKRA Collection ลายันแล้วเย้ บอกเลยว่าที่นี่ดีมากไม่อยากกลับเลยนะคะ แนะนำให้มากันนะทุกคนวิลล่ามีแค่ไม่กี่ห้องด้วย แล้วก็กำลังเป็นอะไรที่แบบจองเต็มทุกวันด้วยรีบมากันนะจ๊ะ
You got to let it go.